สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็จะมาตอบคอมเมนต์ของท่านท่านหนึ่งนะฮะเข้ามาคอมเมนต์อยู่ใน channel manopyellow ใน YouTube นะฮะในชื่อคลิปว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด ปี หกสาม นักศึกษาฝึกงานบัญชีทำอะไรกันบ้าง ผมก็ได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษาบัญชีที่มาฝึกงานที่ Yellow นะฮะจำนวน หก คนนะฮะมาจาก สอง สถาบัน แล้วก็ไปถามเขาเขาทำงานอะไรโดยที่ไม่ได้มีการนัดแนะกันมาก่อนเลย
Okay.
เดินไปที่โต๊ะเลยแล้วก็ถามเพื่ออยากจะรู้ว่าเขาทำงานอะไรเหมาะสมหรือไม่นะฮะก็มีท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะฮะว่าทำไมตอนผมฝึกงานไม่เจอที่นี้อ่ะอยากฝึกงานแต่ได้ฝึกธุรการหาที่ฝึกยากโอ้อันนี้ก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วสะเทือนใจนะฮะคือจริงๆแล้วสถานที่ฝึกงานมันก็มีอยู่เยอะในต่างจังหวัดถ้าไม่มีคุณก็ต้องวิ่งเข้ากรุงเทพในกรุงเทพก็มีสถานฝึกงานอยู่แต่บางทีคนเราก็จังหวะโอกาสมันไม่เท่ากันนะตอนที่คุณฝึกงานนั้น
Yes.
Yellow อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนตอนนี้เข้าใจไหมตอนที่คุณไปฝึกงานอะ Yellow มันอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องรับนักศึกษาฝึกงานไงเรายังทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่อ่ะคุณก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาฝึกงานกับ Yellow แต่ตอนนี้ Yellow มันโตขึ้นมีลูกค้าทำบัญชีเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องการคนมาช่วยงานในช่วงระยะเวลาหนึ่งและบังเอิญก็มีเด็กที่อยากจะฝึกงานมาติดต่อที่เรามันก็เลยเป็นจังหวะที่เหมาะสมระหว่าง demand กับ supply พอดีอยากจะเจอกันก็เลยอยู่ในจุดที่สมดุล
Okay.
จริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้แค่เพียงต้องการแรงงานบัญชีเท่านั้นนะผมต้องการสร้างคนด้วยอันนี้เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือว่าผมรู้สึกว่าตอนที่ผมฝึกงานนะสมัยที่ผมเรียนบัญชีอยู่ผมฝึกงานที่ไหนรู้ป่ะไปรษณีย์ไปรษณีย์คืออะไรไหมก็ดูเอกสารนิดๆหน่อยๆส่งของอะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ตรงกับสายบัญชีเลยแล้วผมก็อาศัยเอาง่ายเข้าว่าคือฝึกงานอะไรก็ได้ให้มันจบเร็วๆถามว่ามีความรู้อะไรบ้างจากการทำบัญชีไม่มีเลยมันก็เลยเป็นเหมือนปมในชีวิตแต่ว่าฝึกงานบัญชีแต่ว่าไม่ได้ฝึกบัญชีก็เลยอยากสร้างโอกาสให้กับนักศึกษาบัญชีต่างๆให้ได้มีโอกาสฝึกงานที่ทำสายบัญชีจริงๆพอ Yellow โตขึ้นผมก็เลยอยากให้เด็กที่มาฝึกงานกับที่ Yellow ได้ทำบัญชีจริงๆได้ทำเหมือนกับที่นักบัญชีเขาทำกันแล้วตอนนี้เนี่ยทีมงานของผมที่เป็น staff ก็มีเยอะพอที่จะเป็นพี่เลี้ยงดูแลนักศึกษาฝึกงานที่อยากมาฝึกงานที่ Yellow และติดต่อมาคุณเห็นไหมที่นักศึกษาที่มาฝึกงานกับ
Okay.
Yellow มาจากหลายจังหวัดเลยนะสุรินทร์ก็มาพิจิตรก็มานราธิวาสก็มามีอะไรอีก
บึงกาฬ
บึงกาฬก็มามหาสารคามก็มาทุกคนมีความฝันยอมเดินทางไกลมาหลายร้อยกิโลเพื่อมาฝึกงานกับ Yellow เพราะคิดว่าที่ Yellow เนี่ยให้เขาได้ฝึกงานได้เจอการทำงานจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เสพข้อมูลจากคลิปใน YouTube ของเราอยู่แล้วก็เลยอยากมาฝึกงานกับเราและก็ได้ทำงานหนักจริงๆด้วยอยากที่จะทำงานจริงๆทำงานหนักด้วยนะไม่ใช่แค่ทำงานอย่างเดียวนะก็คุณจะได้เรียนรู้ว่าการทำงานจริงๆมันเป็นอย่างไรดังนั้นท่านนี้อาจจะเสียโอกาสแล้วเพราะว่า
Okay.
Yellow ตอนที่คุณฝึกงานอะ Yellow ยังไม่โต คุณก็เลยเสียโอกาส ดังนั้นคุณมาเจอคลิปนี้แล้วตอนนี้คุณก็ไปแนะนำรุ่นน้องคุณก็ได้ ให้มาฝึกงานที่ Yellow ก็ได้นะ หรือตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยผมก็คิดว่ายังไม่สายหรอก เพราะว่าคุณก็อาจจะเพิ่งจะเรียนจบ เรียนจบแล้วแม้คุณจะยังไม่ได้ฝึกงานกับที่ Yellow แต่คุณสามารถมาเรียนอบรมกับ Yellow ได้ แล้วก็เอาความรู้ที่อบรมไปต่อยอดที่จะทำงานให้ตัวเองมีทักษะ และก็มีค่าตัวที่สูงขึ้นได้ในอนาคต ไม่จำเป็นว่าเสียโอกาสฝึกงานกับที่ Yellow แล้วจะทำให้ตัวเองไม่มีอนาคต คุณมีสิทธิ์ที่จะเดินสายอื่น ๆ ที่ไม่ได้เป็นสายเหมือนโมเดลคนอื่นก็ได้ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ดังนั้นเสียโอกาสที่ไม่ได้มาฝึกงานกับ Yellow คุณก็สามารถไปต่อยอดอื่น ๆ ได้ ลองมองหาโอกาสที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง และก็ถูกที่ถูกเวลาคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ในสายบัญชีได้เช่นกัน โอเค